เออเชิญครับท่านเชิญครับท่าน
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าแล้ว <coughs> ถอยไปถอยไป
เชิญเชิญเชิญ
เออ คนนี้คนนี้ <coughs> บอกพูดรู้เรื่องก็ตบกระโหลกเลย
ครับครับ
เชิญเชิญครับท่าน
เชิญเชิญครับท่านเชิญครับท่าน
เวลานี้นะ มานั่งภัตตาคารที่เป็นการคุยกับชาวต่างประเทศคนเนี้ยนะเองต้อง พูดให้ง่ายนะ อย่าทำให้เจ๊ง
ทำอะไรฮะฮะ
นะเขาเขาก็ถูกแล้วเขาต้องเสือกนั่งไงเล่า
ฮะ
ปะโถพูดรู้เรื่องเลย
ทำไงต่อ
ให้มันอยู่ในระเบียบกฎมั่ง
แล้วทำไงต่อ
วางมากเลยดี เอาเมนูอาหาร ไม่ใช่กิน
เอ้าไม่เคยมา แม่เตรียมตบเลย เอามาใหม่อ่ะ
สั่งอาหาร การสั่งอาหารสั่งให้มันดีๆอาหารชั้นเลิศ
นี่เป็นภาษาฝรั่งพูดแล้วเงียบนะ
อ่านไม่ออก
ไปลองโน่นหน่อยดิ
ครับครับ
อาหารดีๆได้สั่งไปเลยเวลามา หลับแน่หลับ
อ่ะนี่สั่งไม่ออก เอาอะไรมา
นี่เอานี่สิ
เออ เดี๋ยวแล้วจะไปสั่งยังไงล่ะภาษาฝรั่งต่างประชาติทั้งนั้น
ดูเลขดูเลขดูเลขดูหมายเลข
ดูเลขเหรอ
อ่าดูเลข
นี่ไงหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
นั่นแหละอย่างนั้นนะสั่งไปเลย
เออหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยอะไรเนี่ยเลขเลขหนึ่งพัน
อ่า
อะไรนะครับ
เลขหนึ่งพันห้าร้อยครับ
เอ้ยเอ่อขอโทษนะครับไอ้นี่มัน วิสกี้ครับ
เอออร่อยไหมเอาเอาเอาใส่จานมาเลย
เฮ้ย เป็นขวดหอมสั่งเขาแล้วสั่งเลยสั่งเบอร์ไม่ต้องไปบอกเขาใส่อะไรน้องน่ะเขามาเอง
อาหารฝรั่งไงวิสกี้โอ้ไอ้นั่นมันคุกกี้
<laughs> รู้รู้
ลืมไป
รู้เองตบเองนะ
ลืมไป นี่
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเอานี่อ่ะ
เออเอานี่แหละ
อืม
เอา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 เครื่องดื่มมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่าเอาอะไร
สั่งสิ
เครื่องดื่ม
เออละ
เครื่องเอาเฉพาะเครื่องมาเลยเอาเครื่องมาเลยน้ำไม่ต้องเอาเครื่องมา
เครื่อง เครื่องดื่ม
ใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรมันอะไร
มาแล้ว
มันอะไรอ่ะ
มาแล้ว
ใครมา
คนนี้แหละ
อ้าวเหรอ
ผู้นำผู้นำ
เฮ้ยใครมาบอกไอ้คนนี้แหละ
เออท่านทูตครับ
ท่านทูตมาคือ ต้อนรับหน่อยต้อนรับ ต้อนรับดิ พอพอ เชิญที่เชิญเชิญเชิญ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับไปเต้โก้ บนนี้อ่ะ
โอ้โหโน่ชีมาโน่โอ้ย
อ้าวเอ เอ
เนี่ย
ชิว
นี่
ชิโตชิโตชิโต ชิโตเนี่ย เออโทษเอาเดี๋ยว เขายังไงกันอ่ะลองอธิบายดูสิยังไง
เขาเมื่อกี้กล่าวคำสวัสดี
เหรอ อ๋อนี่เป็นท่านทูต
อ่าชิคดิ
ชิกาดิ
ชิคดีมาก็ได้ ชุกดีมาได้
ชุกดิ ชุกดิชุกดิ
ชิคดิชิคดิ
ชุกดิพนัก
ดอก เขาว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกผู้หญิงน่ะเหมือนกับดอกไม้
อ๋อเดี๋ยวเขาจะกินอะไรอ่ะสั่งให้เขากิน
เออ ทุกคนบอกกูยังดอกเดี๋ยวบดอก
ที่ใกล้เคยจะดอกนี้ดอกดอก
อ่าตัวเดียวอูเดียวฮงฮงฮง
บูตูบูตูอูดูบูดู
เออฮงฮงฮง
เขาว่าไง
เออเขาบอกว่าทางโน้นสั่งแต่น้ำจิ้มอย่างเดียว
ไม่ใช่น้ำจิ้ม
เขาสั่งน้ำจิ้มอย่างเดียวเอามากินกับแขนน่ะ
บูดูเจ๊ไปเถอะพุ่งงง ชูไปจิ้มจิ้ม กินดาว
จิ้มนาว
หมายความว่าใส่มะนาวด้วยเอาเปรี้ยวๆเพราะว่าโน่นมันเหม็นคาว
เอ๊ะมันก็พูดคล้ายๆภาษาไทยเหมือนกันนะจิ้มนาว
คล้ายๆกันแต่ต้องแปลถูก
เออ แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านโอ้ตุกุตัวผู้ดาวชู้ดาวเจ้า
เจ๊คือชีอาแม่อ้ออาแม่อ้อ
พูดไทยได้เหมือน
เขาบอกเขาบอกว่าอ่านไม่ออก
อ่าตูดูอ่ะตัวราบะเฮ้เฮ้เฮ้
<laughs> จะกินข้าวกับหมา
ไม่ไม่ ไม่ เขาพวก เขาชอบกินไอ้พวกแฮกึน แฮกึนน่ะแบบว่าแต่เขาพูดไม่ชัดแฮแฮ
แม่เข้าใจแปลเข้าใจ
แฮกึนเนี่ย
แฮ่แฮ่แฮ่
แปล
ดูดิ ดูดิดูดิ
ไปไหนพูดตัว
นี่ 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 ชิชบัตบกอเลยปากหมา
อ๋อ
อ๋อตีเมีย
เขาตีเมียเขา
โอ้โห พาเมียไปตีเลยแม่สุภาพ
เมื่อกี้ที่มองเห็นไม่ได้ตีนะใช้กระทุ้งเมีย
เดี๋ยวแล้วเขาจะนี่ติดต่อการค้าอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อการค้าเวลาพูดอย่าให้เจ๊งนะพยายามพูดดีๆ
อืมนะพูดยังไงพูดช่วยบอกสิ
โอ้เจ้าตัวมันเดียวว่ะสู้กูเลย
ไอ้ที่เกิดที่นู้นก็เตะ จับจับ
เขาว่าไง
เขาไปญี่ปุ่นหน่อยๆแล้วประเทศ
นี่มา
โอ้จะเตะ
คือคือคือพวกญี่ปุ่นนิดๆ
ที่โอ้โหเนี่ยหาคู่ละฮะเตะโตซาระ
เขาว่าไง
เขาบอก มหาเตกูล่ะมามหาเตโอ้ไป
ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปลแล้วอย่างเงี้ยนี่บอกเขาว่าการค้าของเราเนี่ยยังไงยังไงเราก็ถ้ามันดีเราก็จะงาน ลูกลูกดีดี ลูกเขาลูก
ลูกอร่อยใหญ่เลยเออ เขาชอบเขาชอบ
โอ้ โอ้ไปแล้วพาแล้ว พาลูกไปเก็บก่อนได้ไหม ถาม
ไม่เคยเจออาหารดีๆมาก่อนเขาบอก
แล้วเขาจะกินอะไรเขาจะกินอะไรสั่งให้เขากินสั่งให้
เอออยากจะกินอะไรสั่งเลย ตัวจุกันหัวของตัว
นี่จ้าเออ เออ อืมอืม
อ๋อ เขาบอกว่าไม่ห่วงไม่ต้องห่วงหมายความว่าเขาจะหากินเองอาหารพวกเนี้ย
โอ
เอ้ อเออการค้าเราจะมาค้าข้าวกัน
เฮ้ยพูดจะพูดไปแล้วเด็กแค่กับพวกเราปูดมาบ้าบ้าบอ
อ๋อ
ฮัลโหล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 
เรื่องการค้าเขาซื้อข้าวจากเราเนี่ยให้ส่งออก คุยเขาดีๆอ๋อให้หนักไปทางข้าวเหนียวด้วย
อ๋อใส่กระติบเนี่ยเหรอ
อาหารเขาจะหากินเองเขาบอก
ว้า ไปกินก็
เดี๋ยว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 
อะไร
แล้วแล้วหมดนี่แล้วเขาเขาจะกินอะไรต่อล่ะ
อ๋อพูดถึงว่าโมเดลกินอะไรต่อ
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยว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 โอ้ยกูจะกระโดดไปเลย
ว่าหมดนี่แล้วจะกินอะไรต่อ
ว้าก็มึงสองคนนี่แหละ
มาแล้วมากันเป็น มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่ พวกเรามาช่วย
โอ้
อุ้ยเจอเผากินคนทำไม
โน่นโน่นไปโน่นแล้วขับรถเลยไปโน่นฮะ
โอ้ยโมทนาสาธุให้มันผ่านไปเลยดีกว่า
เออค่อยชั่วหน่อย เห็นไหมเนี่ยจะขายข้าวได้อยู่แล้วจะ
โอ้ย
เห็นไหมมันเหนื่อยแค่ไหน
มันจะเอาเราเป็นกับข้าวอะสิ
ปัดโธ่ มันเหนื่อยขนาดไหนรู้เปล่า
เอา
กิจการค้าจะดีอยู่แล้ว อ๋อจะนอนเหรอ
หลับง่วง
ก่อนนอนลุกขึ้นไปซะก่อน
อะไร
เข้าใจไหมอย่านอนตอนนี้นอนไม่ได้
อะไร ทำไมอ่ะ
ยังมีคิวต่ออีกไปตีกอล์ฟกับผู้ใหญ่
โอ้โหไปตีเองนี่นะ ถ้า ผมรู้อย่างนี้นะผมไม่มาเป็นเจ้านายให้หรอกเพราะมันเหนื่อยเหลือเกินเป็นคนใช้ก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
จริงหรือเปล่า
เออจริง
ยังนอนไม่ได้เต้ รู้นะยิ้มทำไม
ยิ้มจะนอน
ลุกขึ้นไปตีกอล์ฟแล้ว
ไปตีเองเหรอไม่ไหวแล้ว
ถ้าแบบนี้เปลี่ยนตัวไหม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ใช่ เกือบเลยไหมเล่า
เกือบไปเลย โอ้ยไม่เอาอ่ะ แหม
ของพันนี้นะ รู้ไหมว่าลำบาก
เอาแล้วเป็นคนใช้ลำบากไหมเล่า
มันก็ลำบาก แล้วงั้นเรามาเปลี่ยนร่างเลยดีกว่า
เอาอีกแล้ว
เอาไหม
กลัวแล้วจ้า
เอานะเปลี่ยนนะ
แต่
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ขอนอน ขอนอนก่อนแล้วกัน
ไม่เอาไม่นอนไปตีกอล์ฟ
เอาอะไรชวนตีกลับไปตีเอง
ทำไมเขาเปลี่ยนร่างไหมเล่า
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยว มาอีกแล้ววะมนุษย์กินคนมาอีกแล้วมั้ง
โอ้ยตายแล้ว
เอาเผาเผาวัดไหนอะ
เฮ้ย นั่นนั่นลงมาแล้ว
ใครลงมาแล้ว
คู่มั่นคู่มั่นค่ะลงมา
คู่มั่น
บินไปจากออสเตรเลียด้วย
คู่มั่นเพิ่งกลับ
กลับมาวันนี้ลืมสนิทเลย
อ้าวในดอ อ้าวเจ้านายหวาน หวาน
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยไปเว้ยเปิดประตู
ไม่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 ได้ไม่ได้เลย
อะไรเรา
คนนี้ขอเลยเพราะว่าเป็นคู่มั่นจะแต่งงานกันแน่นอนแล้ว
คู่มั่นเจ้านายหรือเปล่า
รวยอีกต่างหากอีกด้วย
เขาเป็นคู่มั่นเจ้านาย
ใช่ถูกต้อง
แล้วนี่เป็นอะไร
เป็นเจ้านาย
อ้าวก็คู่มั่นเจ้านายคนใช้อย่ายุ่งสิ
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้
จะพา
ปัดโทบอกว่ามัน
จะพาเขาไปตีกอล์ฟ
แล้ว บอกบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าใจไหมไปไม่ได้
จะพาเขาไปตีจะพาเขาไปตีกอล์ฟ
จะไปตีกอบตีกบที่ไหนก็
อ้าวคุณพี่เล่นเล่นอะไรอย่างกันนะเจ้าพี่
ไม่ได้เล่นออกไปก่อน
เล่นอะไรอย่างกันโอ๊ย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 พี่แว่นน้องหายเหรอเจ้าพี่ โอ๊ย ไปไหนกันหมดเลยเนี่ยพี่แว่นหายเหรอเจ้าพี่
อ๋อ ป่าป่าค่ะ
ฮะอยู่ไหนกันล่ะพี่เจ้า
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนฮะ
เจ้านายนี่เจ้านายฮะ
โอ๊ยตายตายช่วยน้องหาแว่นเลยละเจ้าพี่
แว่นแว่น แว่นอยู่นี่อ่ะดิ
ไอ้อย่างนะเจ้าพี่
ถ้าให้ใส่ก็มองหน้าเห็นแน่เลย
ฮะ แว่นน้องอะแว่นน้องอะหาแว่นที
ไม่ต้องไปกอด
แว่นน้องอะหาพี่เจ้า
จะช่วยเขาหาจะ
เอออยู่อยู่แถวนั้นนะตรงนั้นนะน้อง
ไหนอะพี่ไหนไหน
ช่วยเขา
เอ็งฟังนะไอ้เด้อ
ฮะแว่นน้องล่ะ
นี่
โอ้ยน้องพลอยอย่างว่าหันเลยนะ
ไม่ค่อยจะอยู่สุขคืออย่างนี้นะ
เจ้า
<laughs> โอ้ยไฟมันแรงขนาดนั้นวะอย่างนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว
อะไรอีกเรา
แว่นอะแว่นหล่นไปไหนอะ
อ๋อ
คืออย่างนี้นะ
ดังปึ๊ก
ขอร้องก่อนเลย
พี่เห็นแว่นน้องไหม
นะ กลัวฟ้าผ่าครับกลัวฟ้าผ่า
ฮะ ฮะ
ยังไง
นะไปไง
แว่นน้องแว่นน้องอะ
แล้วไง
ข้าข้าจะพูดนะข้าจะพูดแล้วเองก็คอยทำปากตามเข้าใจป่ะเข้าใจไหม
โอเคโอเคโอเค
แว่นน้องแว่นน้อง
ได้แน่นะ
ได้ได้ได้
แว่นน้องอยู่ไหนจ๊ะพี่ฮะ
นั่น
เร็วๆหน่อยกันน้องงงแล้วเนอะ
แน่ใจนะ
แน่ใจแกช่วยหา
เออช่วยหาช่วยหาทีอะพี่เจ้า ให้น้องพอบอกหันเลยเนอะ
เออเอ๊ะอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ฮะ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนจ๊ะ พี่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่นี่นะ
ก็นั่นน่ะสิน้องก็เห็นอยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ฮะ
เออน้องนั่งก่อนเดี๋ยวพี่หาให้
นั่งเหรอคะตรงไหนอะ
เออเดี๋ยวให้คนใช้ไม่ต้องเกาะไม่ต้องเกาะ
นั่งตรงไหนพี่
เออเออนั่งตรงเนี้ย
อุ้ยตีหลังน้องทำไมเนี่ย ฮะ
เปล่าครับ
นั่งก่อนสิ
เออได้ เออ
นั่งสิคะ
เออครับ เออนั่งไกลๆได้ไหม นั่งไกลๆได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยไม่ได้หรอก
ได้
ทำไมไม่ได้อะพี่
หืม
เอาใหม่เอาใหม่ไป บอกใหม่บอกใหม่
เออ
แต่แต่ท่านทำปากให้นะ เจ้านายทำเสียงนะ
เออเออเขาทำเสียง
แต่ผมเป็นเจ้านายนะ
เออ
หาพี่
เจ้านายเป็นผมนะ
พี่พูดกับใครเหรอ
เออคือพี่พูดคนเดียวจ้ะ
เหรอ นี่ไปต่างประเทศมาเท่าหลายวันเลย
เหรอจ๊ะ
หลายปีเลย คิดถึง
คิดถึงจริงหรือเปล่า
คิดถึง พี่ทำอะไรอะใจเย็นๆสิเอ๊ะทำไมหน้าพี่สั้นลงล่ะคะ
เออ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 ไม่สั้นนะจ๊ะไม่สั้นจ้ะ
ฮะ อ๋อไม่สั้นจริงๆด้วยเออนะ นี่ไปต่างประเทศนานอย่างเงี้ยคิดถึงจะขอหอมแก้มสักทีได้ไหม
โอ้ยเอาสิจ้า
อะไรนะเดี๋ยวน้องน้องจะนับหนึ่งถึงสามนะ
ได้จ้า
จะหอมแก้มเลยนะ
ได้จ้า
หนึ่งสอง สาม
เฮ้ย
พี่เจ้า
ไม่ทำอย่างที่พูดเลย
พี่เจ้า นี่
อะไร
น้องคิดเติมหาพี่ขนาดเลยเหรอเจ้าพี่
นี่ รู้ไหมว่ามันร้อน ออกไปห่างหน่อย
ร้อนเรื่องอะไรแล้วคะ
ไม่ร้อน
อ่ะแล้วไปยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ฮะ
ก็มันร้อนน่ะ
ร้อนก็ถอดเสื้อสิคะ
ไม่ร้อน
อ้าวก็เขาบอกไม่ร้อนน่ะ
ก็ก็นั่งห่างๆหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วทำไมต้องนั่งห่างๆด้วยล่ะคุณพี่
ไม่ต้องเกาะได้ไหมไม่ต้องเกาะได้ไหม
ฮะ
เกาะได้ เกาะได้
ก็เขาบอกว่าเกาะได้อ่ะ
ก็เกาะไม่ได้
ก็บอกว่าแกรู้ได้ไงมาเกาะได้แกเป็นคนใช้อย่าไปยุ่ง
เออจะเป็นคนใช้ใหญ่มายุ่งอะไรแล้วนี่มันเป็นเรื่องของเจ้านาย
แต่ว่าคุยเฉยๆก็ได้นี่นะคุยเฉยๆ
คุณเฉยๆได้ไหมคะพี่คะ
ก็พี่บอกไงว่าคุยเฉยๆ
โอ้ยอย่าซับอย่าซับ
ซบได้ซบได้
ซบไม่ได้เห็นไหม
บอกว่าอย่าซบ อย่าซบ
นี่ทำไมเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ยฮะนี่นายเดินนะอย่ายุ่งเลยไหมนี่นี่เรื่องเจ้านายเขาจะคุยกันเดี๋ยวฉันไล่แกออกจากบ้านฉันเลยนะเนี่ย
เออ ครับผม
เออ คือคืออยากจะอยากไม่อยากยุ่งแหละครับแต่ว่ามันบอกตรงๆมันจำเป็น
ผมไม่เล่น
อะไรอ่ะใครเนี่ย ฮะ ใครอ่ะ
เออคือคือคือพี่อยากจะพักผ่อนแล้วล่ะให้น้องกลับไปก่อน
พี่เหรอ พักผ่อนก็ไปสิพี่
เดี๋ยวเข้าไม่ได้
ไปสิ ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ ทำไมเข้าไม่ได้พี่ทำไมเข้าไม่ได้
ไอ้เนี่ยมันเอาจริงนะ
ไล่ ไล่ผมไปสิไล่ผมไปสิไม่งั้นผม
ออกไปเลยออกไปเลยนะแกออกจากบ้านฉันไปฉันจะมีความสุขกับเจ้านายกันนี่จะยุ่งอะไรด้วยนะเดี๋ยว
ผมไม่ไปผมไม่ไป
โอ้ย
แน่จริงเอาอะไรตีผมเลยผมถึงไป
ไป ไป
เฮ้ยนี่
ตีหัวผมเลยเนี่ยตีหัวผม
ตีเลยตีเลยตีเลยตี
มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่ งานนี้ไม่มีใครเชิญงานนี้ไม่มีใครเชิญมาแยะเหลือเกินจะรับเงินละที่ใคร โอ้ยก็จำอะไรไม่ได้ผมคนบ้าโอ้ย
ถานีวิทยุโทร